ทุกคนครับก็ขอช่วยอะไรหน่อยนะ เข้ามารับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆยังไงเล่า <laughs> ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดไลค์ให้นะครับผมเพราะการกดไลค์ครั้งนี้ทำให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณมากครับและยังมีอีก เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกันได้นะครับ ไปรับชมคลิปกันเลย ไอโดมึงรีบเลยนะโดมึงรีบฆ่าเลยนะ
โอ๊ยสัตว์
เฮ้ยไอ้เหี้ยเจนกูเดาถูกเฮ้ย
เซนครับ Official
เอาเลยครับทุกคนก็เดี๋ยวก่อนเราจะไปเริ่มเกมนะครับก็จะแนะนำตัวกันก่อนนะครับผมสีม่วงนะครับ โฟร์ เอส Gamer นะครับไปครับคนที่สองครับเฮ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวนะชื่ออะไรครับผม
<chuckles> คำราม
ชื่อไอ้บังไอ้บัง
ชื่อไอบังนะครับสีดำคือไอบังนะทุกคนโอเคไหมไอบังนะแล้วก็คนต่อไปครับผม
ครับสวัสดีครับผมเชนพันลำครับเอ้ย
เชนพันลำครับคือสีเขียวนะครับโอเคครับคนต่อไปครับผมครับผม
พันพันลำครับ
ผมไฟไอโลนห้า
แฟนโลน่าโอเคครับสีน้ำเงินนะ
ไปไหนอะไปโลนไปคนเดียวอะ
เฮ้ยเขาเขาเขาคุยกันอยู่อะไรของมึงเนี่ย
เอ้ยเอ้ยคุณคุณคุณบังครับคุณอย่าดังได้ไหมครับ
อยากกินกะไอ้บ๊อบครับ
ไปครับคุณคุณต่อไปครับเอ้ยเดี๋ยวทำไม
ใหม่
skin คุณแปลกๆเอาเนี่ย
เอ้ยสองสีไง
ไม่เข้าทีมเลยนะครับเพราะว่าทีมเป็นสีนะ
แม่ง แม่งมาจากโลกอนิเมะมาอยู่ในเกม
เริ่มกลับไปนั่งที่ไป
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวมันค่อยทะเลาะกันได้ไหมวะ
อยากกินกะ
แต่ก็แต่แต่ว่าถือว่าเป็นสีเหลืองได้นะใช่ไหม
กินอยากปากมาก
ครับผมใช่ใช่
อืมสีเหลืองโอเคครับคุณคุณต่อไปครับคนนี้คนนี้ก็ชื่ออะไรวะคุณโดมใช่ครับเออถามชื่อผมยังไม่ได้ถามชื่อคุณเลย
เอาไม่ถามชื่อเหรอ
ไอเออไอเออเมืองตากไง
ชื่อพีครับมิสเตอร์นองฤทธิ์ครับ
อ่า ครับผมสีเหลืองนะครับโอเคครับคุณต่อไปครับผม
บอมฮับครับผม
เออเมืองตากบอกอยู่ไม่ใช่
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก็ตีกันเดี๋ยวจะเดี๋ยวมันมีกี่คนว่าสองสี่หกหกคนเล่นอิม impostor คนเดียวพอโอเคไหมแปลว่ามันจะมีแบบ
สามคนไปเลย
สามคนไอ้เหี้ย
โอ้โห
คือมึงคือมึงฆ่าสองสองคนคือเกมชนะเกมจบเลยโอเคโอเคมี impostor คนเดียวนะโอเคไหมโอเคไป let's motherfucking go แล้วอย่าลืมปิดไมค์ด้วยนะแล้วแล้วเวลาตอนโหวตอ่ะอย่าลืมเปิดไมค์ด้วย
โอเค
ไม่ต้องปิดหรอกเดี๋ยวกูจะพูดไปเรื่อยๆ
ไม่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 ก็คือสงสัยเลยนะครับอย่างนั้นอ่ะต้องปิดต้องปิดเราเราต้องเล่นเงียบ
โอ้โห
gaming เข้าใจไหม
มันต้องปั่นดิ
ไม่ไปละ
ไม่ได้ โอ้
เอาเลยครับทุกคนตาแรกผมไม่ได้เป็นนะครับทุกคนแต่ว่าเราก็จะหาทีมก่อนเลยครับตามหาภารกิจแล้วก็ทำนะครับแต่ว่าผมมีเขาเรียกอะไรนะเขาเรียกว่าความเกรียนในตัวหรือความเหลี่ยมนั่นเองนะครับคือผมได้ลง X-ray ไว้เว้ยเป็น mod X-ray ที่สามารถดูได้เอ๊ะเออผมสามารถลงได้แต่ว่าตอนนี้ผมก็ต้องไปทำภารกิจก่อนโอเคภารกิจแรกคือภารกิจเอ่อตักน้ำนะครับก็ง่ายอยู่นะครับเราต้องรีบหาภารกิจก่อนห้องไฟผมมีภารกิจเปล่าวะไม่มีเว้ยแต่ว่าตรงนั้นไม่มีใครฆ่ากันนะครับตรงนั้นมีไอโดมอยู่คนหนึ่งผมไม่แน่ใจว่าไอโดมเป็นหรือเปล่านะแต่ว่าอยากลองแบบว่าลองลองซื้อใจมันหน่อยดีกว่าลองใจมันเผื่อมันไม่ได้เป็นจริงๆผมจะได้มีทีมไง เฮ้ย อ่าเจอที่ไหนครับผม
อ๋อ
ใครเป็นคนเจอคุณบอมคุณบอมเป็นคนเจอเหรอ
ใช่ใช่
เจอที่ไหนครับ
ไม่รู้มันคือห้องอะไรก็ไม่รู้อะอยู่หน้ายานมั้ง
อยู่หน้าตอนนั้นมีใครมั่งอ่ะตอนนั้น
หน้ายานเหรอเอ็ก
ไม่เห็นมีใครเลย
เฮ้ยโหวตโหวตอันนี้เปล่าโหวตกันตัวเองไม่โดนเปล่า
เออแบบแบบนั้นเออใช่ไหมโดมเพราะเมื่อกี้กูยืนกับมึงสองคน
ทำเองเปล่า ใช่ใช่แน่นอน
อยู่ในห้องห้องห้องไฟฟ้าห้องอะไรสักอย่างแล้วเมื่อกี้อ่ะ
ใช่ห้องห้องนอน
ไม่ใช่ไม่นะ
ผมผมอยู่ห้อง
ห้องน้ำสัตว์อ๋อ
weapon ผมอยู่ห้อง
อันนั้นไง
weapon
นะครับ
ปล่อยบอลที่น้ำลายใส่ไง
ผมผมเพิ่งเจอผมเพิ่งเจอพี่พีนันดงฤทธิ์เดินไปเลยข้างหลัง
<chuckles>
อ่าไอ้บอมอยู่คนเดียว
อ๋อบี
เฮ้ยจ้าก็มีสิทธิ์นะว่า
เดินมาทางห้อง weapon
เอ้ยแต่ว่าคุณคุณเชนคุณคุณอ่ะ
อะ
มีสิทธิ์เลย
คุณเงียบสุดอ่ะ
ก็ผมเดินไปทำ quest อะ
เขาเริ่มนอนง่วง
รถเรา
เฮ้ยผม
เฮ้ยหรือว่าเราเล็กเราเล็กฆ่าตัวตายเปล่า
เฮ้ยมันมันมีสิทธิ์อยู่มีสิทธิ์อยู่เครียดเออแบบอยู่ในยาน
เครียดเครียด เครียดไงช่วงนี้เครียดเลย
อะไรนะ
มันฆ่าได้ด้วยเหรอ
ทำงาน
เอ้ยว่าน่าจะฆ่าตัวตายไป skip กัน
ไปไป skip skip
มันกด skip ไงวะ
skip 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 น่าจะแบบแม่งกินยากินยาแล้วเครียดแล้วก็ตายอะไรเงี้ย
ไงวะ
กินยาตายกินยาตาย
กด enter ครับคุณเชนกด enter ครับแล้วก็กด skip เลยครับ
ผมไรญาติผมไรญาติ
Enter
เฮ้ยกดผิด
อ๋อ Enter skip
แล้วกดคลิกกดคลิกกดคลิก
โอเคโอเคโอเค
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครโหวตผมอ่ะ
อ้าวใครไม่รู้นะผม skip นะครับ
มีคนโหวตผมหนึ่งคนนะครับ
อ้าวไอเชนชัวร์ไอ้บอมกล้วยบอม
ไปครับเราต้องหา quest กันต่อไปนะครับผมว่าไอเชนเนี่ยมีสิทธิ์เป็นนะเว้ยมันเพราะว่ามันแต่ว่าไอบอมอ่ะผมว่าฆ่าเองโหวตเองนักเลงพอนี่นี่ เชน ภารกิจตรงนี้เปล่าวะนี่ ไอ้ What the fuck ไอเชนจริงด้วย ไอ้เหี้ยมันเล่นทำเนียนทำเชิงทำหนาทำทำเหลี่ยมแม่งเอ้ยไม่เป็นไรทุกคนถือว่าเราตายนะครับเราก็ต้องทำ quest ต่อต่ออีทำ quest ได้เด้อ เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ มันจะได้เปล่า อ้าวภารกิจ bug เหรอเฮ้ย ไม่ทันละ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เอาหายไปไหนคนหนึ่งอ่ะ
ผมรอ <laughs> ผมเพิ่งเห็นพี่เคนเดินออก ห้องสแกน
อ่าฮะ
อ่า
อ่า
ฮัลโหล
อ่
ฮัลโหล
ไอเชนไอเชนไอเชนแน่นอน
า อ่าไอเชนไอเชน
ฮัลโหลเฮ้ยผมมาจากห้องพยาบาลนะ
นานไง
ก็นั่นน่ะพี่ห้องสแกนเหมือนกัน
อืม
อา
อ่าฮะ
ผมมาจากห้องพยาบาลนะ
ตายมึงโดนปวดอะไรแค่นั้นแหละไม่พูดเยอะ
แล้วถามก่อนว่าเจอศพที่ไหน
ผมเหรอ
อืม
เออ
เปิด map ดูแป๊บห้อง Viper Engine อะ
อืมแต่ผมมาจากห้องพยาบาลนะผมไม่ได้เดินผ่านแถวนั้นเลยผมเดินเข้าห้องพยาบาลไปเลย
เออว่ะ
พี่โดมเหรอวะ
เอาแล้ว
อ่า
เอาแล้วเอาแล้ว
เมเชนสวนออกมาคนเดียว
กูอยู่ซ่องเมื่อกี้
ซ่องไหนอะซ่องท่ออะ
ซ่อม ซ่อมไหนอะ
ไอไอจ้ากูเดินตามมึงตลอดเลยไอจ้าอ่า
ซ่องท่อไอ้เหี้ย
เที่ยวเมื่อกี้
ไอโดนหรือเปล่า
อ่ามึงอ่ะสงสัยกูแต่มึงเองก็เปล่าแค่นั้นแหละ
เออ
อ่ะกูเดินตามไอจ้านะ
เอาไงเอาไง
นะ
เอาไง
กูเดินตามไอจ้านะเดินตามตลอดด้วย
เอาไงอะ เอาไงอะ
จะหมดเวลาแล้วนะ
อ่ะไอไอ
โหวตหรือ skip
ครับจะหมดเวลาแล้ว
จ้าใครใครเดินตาม
กูก็เดินตามเหมือนกันครับ
ใครใคร
เอาเอาผมผมพูดพี่โดมผม
อย่าครับอย่า
อ่ะไอโดมา
เอามาดิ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 
ไม่ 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 ไม่นะ
คืออะไรวะ
งง ไม่นะ สวัสดีครับสวัสดีครับคุณเอ่อคุณแบ็คคุณแบ็คสวัสดีครับชื่อนี่เป็น เออจบเกม
โอเครู้ โอเคโอเค
จบเกมมาซะ
เอ้า อะไร
เพื่อนกูขอโทษเหรอ
พี่โดมผมขอโทษพี่โด
อ่า
พี่โดพี่โด
ทำไมอ่ะ
พี่โดขอโทษ
เออ
มันเสแสร้งเก่งนะเราเนี่ย
ใครเป็นวะเจน
นะ
กูเพิ่งกด skip ไปเมื่อกี้
อ๋อ
อ๋อ
โอเคโอเค
ก็ดีก็ดี
ก็ดีก็ดีก็จะคิวดิ
โดนกูเฉยเลยอะไรวะ
เพื่อนโดมกูขอโทษ
<laughs>
คุณเดิมครับคุณจะมีอะไรพูดบ้างครับ
พี่โดขอโทษ
ฟัง
<laughs> มึงทำตัวมีพิรุธไอ้โง่
ตั้งใจฟังนะครับไอ้โง่
ทำไมบวกสี่กันน้อยงงเลย
เป็นไงนางฤทธิ์ ความรู้สึกตายคนแรก
เป็นไง
พี่ผมผมเดินไปผมผมเห็นอ่าไอเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอฟิลาโลนะเออก็หันหน้า
แค่ลน
ไปอะโล
แบบใช่เปล่า
ผมจ้าผมจ้าผมจ้า
แล้วผมเออ
เหี้ยนี่มันโคตรเหลี่ยมทำมึงจำนวนกดที่มันกด enter ไม่ได้ไหมดงโอ้โหเล่นเล่นใหญ่เล่นเนื้อเรื่อง
เออ
เอาเอาเอา
จัดอะ เอามาทุกคน
มั่วสัตว์อะ
โอเคตาสุดท้ายแล้วไหมตานี้ตานี้
กูอย่างมั่ว กูกูอย่างมั่วไอ้สัส
เอาละครับทุกคนตานี้ผมเป็นนะครับผมนะคือผมไม่รู้แล้วนะครับว่าตานี้เราจะเอายังไงต่อนะครับแต่เราจะทำ quest นะครับเพื่อทำแกล้งมันนะฮะแต่เราก็ต้องทำเนียนทำ quest ไปนะครับโอ้มันทำโอ้มัน โอ้ my god มัน fake ได้ มัน fake ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวขอเช็คก่อนนะครับทุกคนว่าไอ้นี้มันอยู่ตรงไหนกันอะไอ้โดมมันทำ quest ไม่เป็นเว้ย นางฤทธิ์โนกูสงสารนางฤทธิ์อะมันโดนฆ่าตายคนแรกไม่เอาไม่เอามันไม่เอา เฮ้ยนางฤทธิ์ไม่ได้เป็นเว้ยเออเอาเป็นเนื้อ โอเคมันสแกนผ่านนะมันสแกนผ่านนะอย่างรู้ก็รู้แล้วว่ามันสแกนผ่านนะ โอเคอย่างน้อยผมก็ต้องมีเขาเรียกอะไรนะ เฮ้ยมันทำ quest กันเร็วมากอะตอนนี้มันเหมือนมันจะทำ quest กันไปแล้วนะ ผมว่าผมต้องฆ่าเชนก่อน เฮ้ยชิบ ชิบหายละเร็ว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 ด่วนเลย ไอ้ขี้โดมอยู่เหรอวะ เฮ้ยเฮ้ยโดมอยู่ไหนวะวงจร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  รอคนมานะครับทุกคนตรงวงจรปิดอ่ะคือผมรอให้ใครเข้าไปทางทางซ้ายโอเค
ผมเจอศพครับผม
เช่นกัน
ที่ห้องไอเนี่ยที่ห้องไอห้องไฟอ่ะ
เอาไฟฟ้าเลย
เองอ่ะ พี่ว่าเองไม่ได้โหวตเองเว้ย
ใช่หน้าประตู
พี่ว่าไม่ได้โหวตเองเพราะว่านางฤทธิ์อ่ะสแกนกับกับกูไงสแกนกับกูไง
ผมสแกน ผมสแกนให้พี่ไม้ดู
ใช่
เมื่อกี้กูเดิน
เอ
ไม่กูเห็นกูอยู่ทางขวาใช่ไหมกูเห็นอ่ะทางซ้ายอ่ะมีใครบ้างเอาตรงนี้ต้องหาก่อนแต่กูเห็นไอ้โดมเดินไปทางซ้ายคนเดียว med bay อ่ะห้องเขาเขา med bay อ่ะ
อ่ากูเดินไป
ผมผมเห็นเหมือนกันผมเห็นพี่บอมล่าสุดอยู่ห้องห้องคาเฟนลิน
med bay อ่ะมีใครบ้าง <laughs>
ก็
อืม
เห็นเบมันอยู่ตรงไหนวะ
med bay อยู่ทางซ้ายอ่ะคือไม่รู้ใครเดินไปทางซ้ายกันหลายคนอยู่นะ
เนี่ยทางซ้าย
กูกูเมื่อกี้ตอน
กูกูไปทาง
ผมผม
เดิน
ซ้ายกูไปทางซ้าย
คนหนึ่ง
ต้องต้องไป
ไม่มีใครเลยตรงกูไม่ตรงกูไม่มีใครเลย
มึงเห็นห้อง มึงเห็นก่อนถึงห้องวงจรไหม
เมดเบย์ตรง
เออกูอยู่แถว
นั่นแหละ
กูไม่มีใครแล้ว
นั้นแล้วก็มี
นั่นแหละคือก็เพราะศพมันอยู่ตรงไหนอะศพมันอยู่ไหน
พี่พี่โดมมีคน อยู่อยู่หน้าประตูห้องไอ้นี่เลยห้องไฟฟ้าเลย
แล้วกูไปตรง reactor
ไฟฟ้าอยู่ข้างล่างถ้ากูฆ่ากูคงไม่ไม่เร็วขนาดนั้นหรอกมั้ง
อืม
ไอ้บอมมันก็ไปมันฆ่าได้หมดเปล่าวะไอ้เหี้ยมันนึงอะ
แต่มึงก็ฆ่าแหละว่า
ไม่พี่พี่บอม
ไม่กูกูอยู่กับอีกคนนึงที่อยู่ในห้องอันเนี้ย
ใครอะ
พี่พี่บอมล่าสุดเขาผมเห็นเขาอยู่อยู่แถวๆผมอยู่ผมเลยเดินหนีเขา
ไม่รู้กูสงสัยกูโหวตอะอับใจอะ
อ่ะ
skip ไปเอาไม่ไม่ไม่มีใครโหวตอะ
เฮ้ยสัส
อ๋อ
ตายตายตาย
กูเป็นผี
ตายแบบงงงตายแบบงงง ต้องรอดักจ้าอะทุกคนแล้วก็ไม่ต้องรอค่ายโดมไกลๆแล้วแบบ สวย สวยน่ารัก ต่อไปก็รอแค่ไม่กี่วิครับทุกคน รอแค่ไม่กี่วิเท่านั้นนะครับเราก็จะเป็นผู้ชนะในเกมดีแล้วนะฮะเย้ผมจะทำเป็นอยู่ตรงกลางกันเฮ้ยนั่งลิศ
ผมเจออยู่ห้องคอมมูครับ
ตอน ตอนกูไปเช็คอ่ะตอนตอนห้องไอ้นั้นอ่ะเห็นไอ้จ้าเดินอยู่ใช่ไหมแต่ว่าจ้าจ้าอยู่ทางซ้ายกับพี่ไหมไม่ดิจ้าอยู่ทางขวาทางซ้ายมันกูไม่เห็นใครเลยนะแต่ตอนกูเช็คในกล้องวงจรปิดอ่ะมันมีคนเดินเดินผ่านไปตรงกลางอ่ะ
ห้อง ห้องคอมมู ผม ผม ตอนแรกตอนแรกพี่ไม้อยู่ห้องไฟใช่ปะ
ใช่ก็อยู่ห้องไฟกับเองไงแล้วก็เดินออกมาไปทางซ้ายคือตอนแรกกู
เออ เออ จ้าน่าสงสัยนะเนี่ย พี่พี่คิดไงพี่ไม้ จัดแล้ววะ
เดี๋ยวนะ
คำพูดมันเยอะจังวะฮะ
แล้วผมสแกนแล้วพี่ไม้ก็เห็น
กูทำ quest เอาจริงอ้าวว่าพี่ไม้ชวนเลย
เอ้า
ทำไมเขาดูแต่กล้องอ่ะผมไม่เห็นเขาทำ quest เลยพี่ไม้อ่ะ
ทำไปแล้วเนี่ยหลอดนึงเนี่ยตัวดีเนี่ยคอมพลีทอะตรงดีดอะเนี่ยชาร์จ
เนี่ย ทักจะครบละ
อ่ะลอง skip อ่ะลอง skip มาดิ
ชาร์จครบ แล้วอ่ะ มาคลิปละ
ไม่ทันละ
พี่ขอโทษนะน้อง
จบแล้ว
พี่ขอโทษนะน้องรัก
ยังไงพี่ไม้พี่ไม้ชัวร์
จ้าพี่ขอโทษนะน้อง
บอกแล้วพี่ไม้ไง
น้องรีบพี่ขอโทษ
โอ้พี่ไม้เหลี่ยม
น้องรีบพี่ขอโทษ
พี่ไม้เหลี่ยมเหรอ
พี่ซื้อใจเองไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
จ้า พี่ขอโทษ
โคตรเหลี่ยม
พี่ขอโทษเจอ
ไอ้เหี้ย
ดูดิ
อ่าไม้เป็นไม้เป็น
ดูดิ
ไม่คน
ก็บอกอยู่ว่าพี่ไม้ดูแต่กล้องโอ้โ
กูว่า คนคนที่คนที่กู
ไม่เดี๋ยว
ห
คนที่กูจะขอโทษขอโทษอ่ะคือต้องแม่จ้าไอ้ไอ้ต้องไอ้ไอ้นางฤทธิ์เว้ยไอ้เหี้ย
ขอถามหน่อยว่าณรงค์ฤทธิ์อยู่ด้วยกับมันตลอดตอนไหนวะ
โดน ไม่ไม่ผม
ไม่ไม่
เออ
ผมเดินผ่านไงผมเห็นเขาแบบเข้าไปผมก็เดินเข้าไปเช็คตอนเขาทำทางอะ
เออเดี๋ยว คือกูกูรีบกูรีบซื้อใจมันไงใช่ไหม
เนี่ยทุกเนี่ยจับนั่งนั่งดูอยู่ทุกตาเนี่ยพี่ไม้ดูแต่กล้องอ่ะ
รู้ไหมคือห้องกล้องมันมุดท่อไปได้แต่ยัง
ผมโดนเขาซื้อใจตอนผมไปสแกนโชว์เขาอะ
มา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 ตาท้าตาท้าเล่นเลยขับขับไป
โอ้โห
อ่าแต่แต่
โอเค
ไอ้เหี้ยนี่กูเลี้ยวปุ๊บแทงกูเลยใช่ไหม
สวยสวยน่ารัก
อาจารย์โดนอาจารย์โดนแตกมาสองรอบแล้ว
ตานี้ไม่รู้ใครเป็นนะครับแต่ว่าเราก็จะเดินแยกๆหน่อยนะครับฆาตกรชอบเดินลุยเดี่ยวนะครับ ไอโดมมึงรีบเลยนะโดมมึงรีบฆ่าเลยนะ ไอโดมกู X-RAY นะเพื่อนนะแล้วกูเห็นจากใกล้ๆไอโดม ไม่นะเป็นแพ้รับบาปแน่เลยจ้าจ้าน้องรักพี่
ไอ้จ้า
เฮ้ยมันจบไปแล้วอันนั้นอ่ะ
อ๋อจ้าตายเหรอ
จ้าไม่
เหี้ยแล้วไอ้เหี้ยจบแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฟัก
กูเจอ
จ้า
ฟัก
กูเจอที่ห้องกล้อง
จ้าตายตรงไหน
ฟัก
จ้าตายตรงไหน
กล้องวงจรกล้องวงจร
นั่นแหละ แล้วใครใครเจอ
กูกูก็บอก
ไอ้บอม
เออ
ก็มันบอกมันเจอไงเหี้ยมึงอะไร
เออ แล้วมันเจอตรงไหน
กูสามารถบอกได้นะเว้ยว่าว่าใครอยู่ตรงไหนกันบ้างแต่ว่ากูอยู่ทางขวาเว้ยไอเชนทำภารกิจอยู่ทางขวาเว้ยทำอยู่หัวเรือเลยไอบอมอยู่ตรงวันตรงกลางนางฤทธิ์อยู่ประมาณตรงกลางโดมอยู่ทางทางไหนล่างล่างล่างเอ่อล่าง
ที่กล้องวงจร ใช่ เออ ใช่ๆอยู่หัวเรือ
ข้างล่าง
ล่างล่างหน่อยไหมล่างล่างเดินแบบ
พอกูเดินไป
ใช่
ล่างล่างล่างแบบเดินมาจากห้องวงจรปิดอะไรเงี้ยนะโดมเนาะอะไร
ก็ไม่มีคนแล้วอะ
ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยนะใช่โดม
ถูก
คนที่อยู่ตรงกลางไม่ก็ด้านล่างน่าสงสัย
นั่นโดม
ผมอยู่ตรงกลาง
ด้านล่างอ่ะ
ทำทาสสองอัน
เพราะ
ไอโดมกูว่าไอบอมว่ะจริงกูว่าโหวตบอมเลย
อ่ะ ไม่ไม่พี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 ่แต่
โหวตบอมเลย
แต่ว่าผมเห็นเขาเดินออกมาจากอีกฝั่งนึงแล้วก็เดินไปห้องนั้นอ่ะ
กูไม่กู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 รู้อยู่แล้วว่ามึงไม่ได้ฆ่าเองโหวตเอง
เออ
<chuckles>
อ่ะกูไม่ได้กูไม่รู้อยู่แล้วว่ามึงไม่ได้ฆ่าเองเว้ยบอมจริงกูไม่รู้อยู่แล้วว่ามึงไม่ได้ฆ่าเองฟังฟังดูมีแล้วมีเหตุผลผียังพูดโหวตเลย
ฝัง ฝังฝังไอ้เหี้ยไม่จะฟังไม่ฝังไอ้
ฝังฝังฝัง
ฝังดีแล้ว
บอม
เอาดิมึงโหวตกูดิมึงโหวตกู
เออ โอเคกูโหวตมึงแล้วบอมตะ
ถ้ากูไม่ใช่นะ
บอมเกมขำๆเพื่อนใจเย็นเพื่อนอย่าต่อยกูเกมนี้ขำ
เอาดิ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 
ไอ้เหี้ยไป
ผีมีสองคนเหรอเกมเนี้ยเชน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่งไม่ได้เล่นไหนไอ้เหี้ยบอมเลย
เชน ผีมีสองคนเหรอเชนไอ้หันมามองกูแล้วผีมีสองคนบอกว่าโดมเกมเนี้ย
ไอ้บอมยังไม่เล่นเลยสามตาย
ไอโดมมันเป็นไว้แต่ว่าเราขอแบบกวนส้นตีนคนอื่นเฮ้ยไม่นะน้องลิตายแน่เลย ไอโดมมึงจะตามกูมาทำไมอ่ะคือผมเห็นหมดอ่ะก็ก็เอ็กเลยอะครับเพื่อนๆไอ้ขี้โดมมาแล้วไอ้เชนเชนช่วยพี่ผมช่วยผมด้วยเชนเชน เชน อ้าวเชี่ย
เจอใครอีกอะ
ต่อหน้าต่อตาเลยนะครับ
วันนี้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 ไม่
ใคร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 ไอ้โดมเหรอ
เต็มหน้าเลยพี่พี่ไม้
โดม
ไอ้ไม้
กวัก
โดม
ไม้เว้ยไม้เว้ยพี่ไปเดินแบบไปรับไปรับตัวไอ้ไม้เว้ยไอ้ไม้มันเดินสะดุดอะไรเงี้ยเห็นก้อนหินเล็กๆก็
พี่ไม้ อ๋อ
อ๋อสะดุดหิน
ได้
อ๋อสะดุดใช่ไหมพี่
เออเมื่อกี้พี่ไปรับร่างมันแล้วมันตก
พี่เชน พี่เชนผม
โอเคจัดไป
พี่พี่พี่อยู่หลังพี่อยู่หลังพี่พี่พี่โดมใช่ปะ
ใช่ตอนนั้นโดมอะ
ไม่เว้ย
อยู่ใกล้กับไม้กับพี่
เอ็งเคยดูละครไทยป่ะแบบมันเป็นจังหวะละครไทยอ่ะเหี้ยแม่งบวชตัวเองไอ้สัตว์จบ
<chuckles> ไอ้เหี้ย ชนะแล้ว
สัตว์โหวตกู
จบ
ชนะแล้ว
มั่วไอ้เหี้ย
ไม่ คือ
อีพีนี้ตั้งชื่อว่าจ้าผู้โดนใส่ร้าย
คือ
ตาบุญใส่ใจ
บอมบอมคือกูรู้อยู่แล้วเว้ยมึงรู้ใช่ไหมว่ากูใช้เหลี่ยมอะไรอะแต่กูเห็นไอ้โดมนะ
ฮะ เออ
กูเห็นไอ้โดมเลยแต่กูอยากปั่น
ไอ้เหี้ย
มันไม่ไอ้ไม้
พี่ไม้มากวักกวักผมไม่เรียก
ไอ้เหี้ย
คือกูกวักกวักให้เห็นไงกวักให้เห็นว่า
ไอ้ไม้ไม่โคตรรู้ ไอ้ไม้มันรู้แล้วว่า
เอ้ยกูดีไอ้โดมตลอดเวลาเลยโอเค
กูรู้อะไรไอ้เหี้ยพูดกัน
กูก็ยิ่งเบอร์เบอร์ไอ้เหี้ย
ไม่เชนเชนเป็นคนปิดเกมแล้วกันไอ้ปิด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 คลิปไปนานแล้ว
ชัว อะไรวะ
มันเห็นกูแล้วมันรู้ว่ากูเป็นไงมันจะปั่นมึง
โอ้โหไม่ได้ปิดมาซะนานเลย <chuckles> อ่า
ไป
โคตรเหี้ย
โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับใครอยากดู Among Us ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ใครมีอีกก็ตามนั้นเลยครับไปแจ้ออโต้ครับ
ครับผม
เอาวะ
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
ไอ้ที่เชนไปเนี่ยสัตว์
สามตากูไม่ได้เล่นเลย
ไอเชน
ว่ายว่ายบอมเฮ้ยกูว่ายบอมเว้ย
จับกูไหม
โอ้โหจริง
กูว่ายบอม
จริงจริงจริง
ว่ะ
กูว่ายบอม
ฮะ
กู
หัวเลยหัวเลยหัวเลยไม่ต้องไม่ต้องกินอะไรมากไอ้เหี้ย
เอาอีกแล้วไอ้เหี้ยตานี้เอาอีกแล้วกูไม่ได้เป็นไหนมีดสักเล่มไม่เห็นมี
ไม่เกี่ยวมีหรอก
กูไอ้โดมว่ะไอ้โดมเป็นแล้วไอ้เชน
อ่า กูว่าไอ้โดมไอ้เหี้ยกู ไอ้โดมเหี้ยอะไรอ่ะกูไม่ได้เป็นมึงเห็นไหม
โอ้โห
บัวต่อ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 
น่าน่าจริงมึงก็แทงดิอ่ะตอนเนี้ยมึงเป็นเองหรือเปล่า
โอ้ยไอ้สัตว์
เฮ้ยไอ้เหี้ยเจนกูเดาถูกเฮ้ย
บวชไอ้เชนเห็นไหมไอ้เหี้ย
จุกจุกจุก
เฮ้ยกูว่านางฤทธิ์ว่ะว่านางฤทธิ์
ไงกูเป็น
บ้าพี่เชน
เห็นนางฤทธิ์อยู่
เฮ้ยลงฤทธิ์ที่เมื่อกี้เห็นแล้วฤทธิ์วาร์ปมาฆ่าเลย
ไอ้จ้าเองเชื่อพี่ไหมนาลงฤทธิ์เชี่ยเสมอ
ตอนที่ใครจะกิน
ไอ้เชี่ยเสมอไม่มันเสมอ
กล้วยนะลงฤทธิ์ว่ะรอบนี้
ผมว่าพี่ไม้เป็น
ฮะ
รอบนี้กล้วยนะลงฤทธิ์
กูเฮ้ย
น่ะ
นี่ไงพี่ไม้บินได้พี่ไม้บินได้
ไอ้เชี่ย เฮ้ยทำไมเฮ้ยอะไรคุณคุณจะบ่นผมว่าผมบินเนี่ยนะ
เอาไอ้เหี้ยไม่ไม่แฮกไอ้สัตว์ออก
เออ
แฮก
แงะแงะแงะออกออก
เออแฮกแฮก
ไม่เอาออก
เชื่อกูโหวตตัวเองด้วยอ่ะกูโหวตตัวเองด้วยอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวไอ้สัตว์เฮ้ยมึงโหวต ไอ้ไม่คุยอะไรอ่ะกูไม่คุย
แฮกแฮก
ไม่คุยแล้วไปละ